สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะหนิงมาพาแซ่บมาแล้วค่ะ มาค่ะพี่น้องวันนี้หนิงพามากิน ขนมจีน
ขนมจีน
ขนมจีนน้ำยากะทิไก่บ้านเด้อค่ะพี่น้องอันนี้น้ำยา เอามาไว้เติมนี้นะคะโอ้ยปุ่มบินต่ำ ราดฉ่ำๆเลยเนาะพี่เนาะ บ่ได้มีหล่นบ่เนาะ พักไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยเติมใหม่ ไปพี่กินเลย
มาครับแม่แม่
เอา มาเด้อค่ะพี่น้อง กินข้าวเอ้ยกินขนมจีน <laughs> หลงสาวเนาะค่ะพี่น้อง เส้นมันนี่ ขนมจีนสดเด้อค่ะ เส้น1 กิโลค่ะพี่น้อง ถาดบักใหญ่ขนมจีนไก่บ้านแต่ว่านึงบ่ได้ใส่ตีนไก่มานำเนาะค่ะ ใส่มาบ่ได้นิ่งแหนอยู่ผู้เดียว <laughs> ได้ผักปลอดสารพิษนี่นะคะพี่น้องกับ ถั่วฝักยาวกะหล่ำปี ถั่วพูเนาะค่ะ เป็นไงบ้างพี่
อร่อย
อร่อย
อร่อยอยู่
ใส่เลือดไก่ครับ พวงไข่ได้เนี่ยค่ะพี่น้อง ต้องคนให้มันเข้ากันหน่อยเนาะ ถั่วฝักยาวอยู่ข้างหน้านะ วันนี้เปลี่ยนถ้วยแล้วเสียงระฆังไม่ดังแล้วนะ <laughs> มันต้องงี้เลย เพราะว่าวันนี้ไม่ใช่เส้นขนมจีนแห้งไงพี่ไม่ยาว เส้นสั้นๆเนาะค่ะพี่น้อง ตักออกมาใส่ถ้วยเจ้าของสิแล้วได้อค่ะ จะถึงหน้าแมงวันอีกแล้วมั้งเนี่ยเนาะหน้ามะม่วงสุก น้ำยาไก่บ้านมันหอมนะพี่เนาะ
หอม
นิ่งโกยเอาโกยเอาได้นี่บ่ทันเด้ <laughs> ดีใส่ตากันเลย มัน อ้าว น้ำมันไหลลงไปข้างล่างเนาะ ขนาดขนมจีนก็ยังมาตอมอยู่เนาะแมงมันก็ได้ เติมผักเหรอ เอาเลย ผักเอามาเตรียมไว้เนาะค่ะ แมงวันก็อยากกินน้ำเนาะบัดนี้ แปลกนะเนาะเวลาน้ำมันหายมันก็หายไปเลยเนาะ <laughs> ไข่นี่พี่ ไข่พวงที่อยู่ในไก่บ้านอ่ะ คักบ่บัดเนี่ย คักบ่บาดนี้ น้ำหงแจเด้อค่ะพี่น้อง <coughs> น้ำหงแจ นี่หนังไก่พี่เอ็นใส่มาด้วย ผักกินน้ำสองเทื่อละค่ะ <laughs> พอแล้วเลย เสียดายเนาะค่ะ ขนมจีนกิโลหนึ่งค่ะมันนี่กินสองคน <laughs> อาจจะบ่หลายสำหรับหลายๆคนแต่ว่าก็สำหรับนิ่งก็หลายได้เนาะค่ะกิโลหนึ่งเนาะ <laughs> ป่ะ <laughs> แมงวันก็กวนอยู่ทางหน้ายุ่งกับแน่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 อยู่ข้างหลัง <laughs> เห็นเรากินก็อยากจะกินด้วย <laughs> ยุงมาขอกินน้ำ
ปากนิดเดียวยังจะกินด้วย
ปากนิดเดียวแน่แน่แน่อยู่ข้างหูนี่แหละค่ะพี่น้องมันรักตอดหัวตอดตา บายคอยคำมากเนาะค่ะทั้งยุงทั้งอีหยังแน่มื้อนี้นิ่งก็ได้เป็น ขนมจีนเนาะ ขนมจีนน้ำยากะทิไก่บ้านเด้อค่ะพี่น้องกินย่ามได้กระแซบเนาะค่ะกินย่ามได้กินฮอดแต่ย่ามบุญตอนเด็กๆก็กว่าจะได้กินขนมจีนทีนึงบุญบ้านครั้งหนึ่งเลยนะ <laughs> กิโลละ8 บาทเนาะค่ะสมัยตอนนี้ยังหน่อย เงิน8 บาทหายากยากค่ะพี่น้องเก็บดอกกระเจียวขาย5สิได้8 บาทนี่แทบจะบ่ได้กินเลยค่ะ บางมื้อขายได้12 บาทบางมื้อขายได้6 บาทนี่ก็โอ้ยดีใจหลายเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะเราเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะ อดีตอดีต
ย้อนยุคย้อนยุค
<laughs> ย้อนยุคเนาะค่ะ
ย้อนยุค
แต่สมัยทุกวันนี้อยากกินตอนไหนก็ได้กินเลย ตามยุคตามสมัยเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะไปแล้วเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้นี่ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะนี่ก็ขอขอบคุณกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เนาะค่ะเป็นกำลังใจให้หนิงได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ